ย้อนไปในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อเอ่ยถึงบรมครูทางศิลปะการดนตรีไทยนั้น หลายคนคงทราบกันดีถึงชื่อเสียงของครูสอนศิลปะบรรเลง หรือหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ซึ่งท่านเป็นบุคคลที่ถือเป็นบรมครูด้านดนตรีไทยเดิมที่ทรงคุณค่าและหาตัวจับได้ยากในสมัยนั้น โดยพื้นเพแล้วครูสอนเป็นชาวอัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม มีพรสวรรค์ในด้านดนตรีมาตั้งแต่เด็ก เนื่องโดยทางบ้านประกอบอาชีพรับบรรเลงดนตรีไทยตามงานต่างๆ เมื่ออายุ 5 ขวบ สามารถตีฆ้องวงเองได้โดยไม่มีใครสอน พอโตขึ้นนายสอนก็หัดเล่นระนาดจนชำนาญ โดยฝีไม้ลายมือทางระนาดของนายสอนมีหลายรสชาติ ทำให้ดูแปลกแหวกแนวจากของเดิม จนเป็นที่ร่ำลือไปทั่วคุ้งน้ำแม่กลอง ด้วยฝีมือทางระนาดที่ไม่เหมือนใคร การบรรเลงที่ไพเราะยากจะหาใครเทียบได้ และด้วยบุญวาสนาของนายสอน จึงได้เข้ามาเป็นมือระนาดเอกในวังหลวง โดยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์จากล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ให้เป็นหลวงประดิษฐ์ไพเราะ เมื่อปีพุทธศักราช 2486 แล้วเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ในชีวิตของครูสอนที่ทำให้วงดุริยางคศิลป์ไทยสั่นสะเทือนก็เกิดขึ้น ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ครั้งนั้นบ้านเมืองกำลังมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในหลายด้าน โดยสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือความเป็นไทยได้ถูกกลืนกินด้วยคำว่าชาตินิยม เพราะสมัยนั้นรัฐบาลต้องการจะนำเข้าวัฒนธรรมใหม่ให้คนไทยมีความทัดเทียมกับนานาชาติ และออกคำสั่งห้ามบรรเลงดนตรีไทย เนื่องจากเป็นของเก่าโบราณคร่ำครึ ไม่มีความทันสมัย โดยอนุญาตให้บรรเลงแต่ดนตรีสากลเท่านั้น รวมไปถึงการแสดงต่างๆ เช่น ลิเก โขน หากใครฝ่าฝืนต้องถูกจับทันที เพราะถือเป็นความผิดอย่างร้ายแรง การที่ทางการสั่งห้ามนักดนตรีเล่นดนตรีไทยนั้นเป็นคำสั่งที่เด็ดขาด ขณะที่จะแอบเล่นเองภายในบ้านก็ไม่ได้ เพราะถ้ามีเสียงดังลอดออกไปนอกบ้านอาจมีความผิด นักดนตรีไทยทุกคนล้วนเศร้าใจ ท้อใจ หมดกำลังใจ รู้สึกหมดอิสรภาพ ผู้ที่รักการดนตรีทั้งหลาย หมดความสุขในชีวิต เสียดายอาลัยที่ศิลปะของชาติจะต้องสูญไป แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อยุคนั้นถูกสอนให้เชื่อว่าทุกคนจะต้องเชื่อผู้นำชาติจึงจะพ้นภัย ด้วยความคับแค้นใจและสุดอาลัยรักในวัฒนธรรมของไทย ที่กำลังจะถูกคนไทยเหยียบย่ำให้จมหายไปกับคำสั่งที่ไม่เป็นธรรม ครูสอนจึงต้องระบายความรู้สึกทั้งหลายออกมาผ่านบทเพลง แสนคำหนึ่ง โดยเนื้อหาใจความนั้นได้บ่งบอกถึงความอัดอั้นตันใจในวัฒนธรรมไทยที่ถูกผู้นำเอาเปรียบและไม่เห็นค่า เมื่อแรกนั้นฝ่ายลูกสาวครูสอนไม่เห็นด้วย เกรงว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะมาตรวจพบเพลงที่ครูสอนเขียนขึ้นนี้แล้วจะจับตัวไป ครูสอนจึงได้เขียนเพลงขึ้นมาใหม่ โดยอาศัยเนื้อหาเดิม แต่ให้ดูนิ่มนวลและไม่ร้ายแรงเหมือนครั้งแรก จากนั้นก็ได้ประพันธ์ทำนองแล้วสั่งสอนให้ลูกหลานสืบมาจนเป็นที่แพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้ จากนั้นไม่นานหลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบลงคำสั่งที่ห้ามเล่นดนตรีไทยนี้ก็ได้ยกเลิกไปโดยปริยาย และเสียงดนตรีไทยอันไพเราะเสนาะหูก็ได้กลับมาอีกครั้งและโด่งดังไปทั่วแผ่นดิน โดยครูสอนได้รับลูกศิษย์ที่สนใจในด้านดนตรีเข้ามารับการศึกษาเป็นจำนวนมาก และได้กระจายไปทั่วพระนครจนเป็นที่กล่าวกันว่าครูสอนเป็นบรมครูของแผ่นดินโดยแท้ เรื่องราวของครูสอนหรือหลวงประดิษฐ์ไพเราะนี้ยังคงเป็นตำนานที่เป็นอมตะในวงการดนตรีไทยไปตลอดกาลไม่เสื่อมคลายทำให้เห็นว่าท่านมีความรักและเทิดทูนศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างสุดหัวใจ วิชาความรู้ต่างๆที่ครูสอนได้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นนั้น ก็ยังตกทอดศิลปะการบรรเลงเพลงไทยเดิมที่ไพเราะมาจนถึงทุกวันนี้